ถ้าอ่านมากและอ่านหนังสือที่ดีด้วยถึงจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ2-3 วันก่อนไปงาน ของบริษัทหนังสือที่ครบรอบนะฮะ12 ปี พิธีกรก็พูดขึ้นมาบอกว่า all leaders are readers คือผู้นำทั้งหลายเนี่ยล้วนเป็นนักอ่าน จริงๆถ้าฟังแค่นี้มันก็จะเหมือนกับที่ผมว่าเมื่อกี้นะก็คือ จะไปสนใจให้อ่านกันมากๆอย่างเดียวคงไม่เพียงพอ ถ้าจะเติม อาจจะต้องเติมเข้าไปด้วยว่า and reading good books นะฮะ with integrity leads to be good leaders คือผู้นำทั้งหลายนะฮะล้วนเป็นนักอ่าน และการอ่านหนังสือที่ดีด้วยจิตสำนึกที่รู้ผิดชอบชั่วดี จะนำไปสู่การเป็นผู้นำที่ดีนะฮะอาจจะต้องมี adjective เติมเข้าไปนะ ประเด็นที่ 2 นอกจากเรื่องมิติทางวัฒนธรรมนะฮะที่ โยนในที่ประชุมก็เผื่อจะมีการอภิปรายต่อเนื่องหลังจากการประชุมก็แล้วแต่คือ ผมคิดว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องของ เปลี่ยนมุมมองที่มองว่าการอ่านเนี่ยเป็นทักษะในการเรียนรู้และแสวงหาความรู้ ให้เพิ่มมุมมอง ว่าการอ่านเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างนิสัยและตัวตนเมื่อสักครู่ผู้ทรงคุณวุฒิได้พูดคำนี้มาด้วย ซึ่งผมดีใจมาก เพราะว่า เรื่องของตัวตนหรือ character เนี่ย เมื่อ2-3 วันก่อนผมเพลินเหมือนกันในงานเดียวกันได้ฟังท่าน องคมนตรีฮะศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยเนี่ยนะครับ พูดถึงเรื่องการอ่านว่ามันสามารถที่จะสร้าง แกใช้คำว่า character นะฮะ มันทำให้มุมมองของเราที่เกี่ยวข้องเรื่องการอ่านผมคิดว่ามันครอบคลุม ไปในเรื่องของวิถีชีวิตอย่างประเด็นแรกที่ผมว่าคือเรื่องมิติทางวัฒนธรรมนะฮะเพราะว่าใครทุกคนก็พูดกันว่า คุณเป็นคนคุณก็เป็นคนเหมือน ภาษาอังกฤษอีกเหมือนกันขออภัยนะฮะ you are what you read อ่านอะไรก็เป็นคนอย่างนั้นแหละนะฮะ สำหรับคนใดถ้ามิติทางวัฒนธรรมอ่อนแอนะฮะไม่ได้มีการปรับมุมมองวิธีคิดว่าเราไม่ได้อ่านเพียงเพื่อจะไปเรียนต่อ เราไม่ได้อ่านเพียงเพื่อที่จะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของเฉพาะเรื่องความรู้เป็นเรื่องของอะไรอย่างเดียวเนี่ยแต่เป็นเรื่องของชีวิต เป็นเรื่องของนิสัย เป็นเรื่องของบุคลิกเราด้วยเนี่ยผมว่าเรื่องของการ สนับสนุนส่งเสริมการอ่านเนี่ยมันจะมีความลึกมากกว่าเรื่องของปริมาณอย่างเดียวนะครับประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 3 คือ เรื่องของเป็นเรื่องของการส่งเสริมการอ่านเหมือนกันเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นมุมที่ผมเพลินไปได้ประเด็นนี้มาจากวงคุยย่อยๆที่เรามีโครงการที่เราเรียกว่า TK Forum นะครับ มีครูภาษาไทยคนหนึ่งได้มาแลกเปลี่ยนในวงเนี่ยพูดถึงเรื่องของปัญหาที่เด็ก อ่านน้อยนะครับ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจและน่าตกใจก็คือว่า เหตุผลอันหนึ่งที่เด็กไม่อ่านเนี่ยเพราะว่าเขาอ่านไม่ออก นะฮะผมคิดว่ามันคล้ายๆกับเวลาเราพูดถึง literacy rate ว่าเมืองไทยมี 98% แต่พอลงไปดูไอ้ตัวดัชนีวัดของพิซซ่าเราอยู่ระดับประมาณ 3.1 ซึ่งสะท้อนแค่ว่าคุณภาพของหรือทักษะของการอ่านของเราเนี่ยมันอยู่แค่ระดับสูงกว่าพื้นๆเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ถ้าจะเอาระดับที่ว่าอ่านแล้วรู้จักวิเคราะห์ตีความดึงแนวคิดมาได้เนี่ย ยังไม่ได้นะครับงั้น 98% ไม่ใช่ 98% ที่เป็นตัวเลขน่าพอใจเป็นปัญหาที่ผมคิดว่าแม้แต่สหรัฐอเมริกาซึ่งจะบอกว่าอยู่ลำดับ 3 อยู่ลำดับ 4 ลำดับ 5 ในเรื่องการอ่านเนี่ยแต่ถ้าคน1ใน 5 ของอเมริกาอ่านแม้แต่ฉลากยายังไม่ออกกรอกใบสมัครไม่ได้หรือ1ใน 4 ของคนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีระดับ ทักษะการอ่านออกเขียนได้ในระดับเกรด 4 หรือประมาณป.4 เนี่ยผมว่าสังคมแบบนั้นต่อให้มี literacy rate มากเนี่ยก็ไม่ใช่สังคมที่น่าพึงปรารถนาในแง่นี้ดังนั้นกรณีเมืองไทยเนี่ยถ้ายังมีปัญหานี้อยู่ผมไม่ใช่คำว่าถ้ายังมีปัญหานี้อยู่นะปัญหานี้ถามว่าปัญหาเรื่องการอ่านไม่ออกหรืออ่านออกบ้างไม่ออกบ้างและเขียนได้ไม่ดีมาจากอะไรนะครับตอนที่มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับคุณครูภาษาไทยท่านนี้เนี่ย แกให้ข้อมูลแต่ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงถูกหรือผิดอย่างไรนะครับอันหนึ่งคือวิชาย่อความ 20 ปีที่แล้วเข้าใจว่าไม่ได้ถูกกำหนดว่าจะต้องนักเรียนจะต้องฝึกย่อความปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรผมไม่ทราบจริงๆขออภัยอาจจะมีผู้แทนจากอาจารย์เบญจลักษณ์อาจจะให้ข้อมูลได้นะฮะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือเรื่องการสอนสะกดคำตรงกับที่อาจารย์วรากรพูดเมื่อกี้เลยครับ ถ้าประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษนะฮะยัง มีการส่งเสริมและสอนเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าประเทศไทยมีการสอนนี้หรือเปล่าเพราะว่า ลูกผมเองนะเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นหนูทดลอง วิชาภาษาไทยเนี่ย คุณครูบางท่านนะฮะจะสอนสะกดและแจกลูกคำแบบแปลกๆยกตัวอย่างเช่น คำว่าบ่อนทำไมคิดคำนี้ขึ้นมาก็ไม่ทราบนะครับแทนที่จะสอนว่าบอนบอนไม่เอกบ่อน ครูภาษาไทยจะสอนบอใบไม้ไม่หาไม่เอกออ่างนอนหนูบ่อน การสอนแบบหลังเนี่ยจะทำให้เด็กจำคำแต่ละคำแต่ไม่รู้จักการสะกดและแจกลูกใช่ไหมฮะงั้นเวลาเขาไปเจอคำอื่นที่มันประหลาดกว่านั้นเนี่ยเขาจะสะกดไม่ได้ แล้วพอสะกดไม่ได้ก็คือจะไม่เข้าใจความหมายแล้วก็นำมาสู่ความการไม่เข้าใจว่าถ้าอ่านหนังสือก็จะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องนะซึ่ง นี่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเรื่องย่อความเรื่องของการสอนสะกดคำผสมคำไม่ได้ อีกอันนึงที่อาจจะเป็นสาเหตุของเรื่องการอ่านหนังสือได้ไม่ดีสำหรับเด็กและนำมาสู่เรื่องของการที่เด็กอ่านหนังสือน้อยเนี่ยนะครับก็คือการสอนให้คิดและเขียนนะฮะ อันนี้กรณีโรงเรียนลูกผมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้นี่โรงเรียนสาธิตนะฮะแต่โรงเรียนทั่วๆไปอันนี้ไม่ทราบไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่าเป็นอย่างไรหรือเปล่าคือ การเรียนการสอนในระดับประถมของไทยเนี่ยผมเข้าใจว่า เราดึงรูปแบบมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา นะฮะแต่ว่าตัวเนื้อหาเรื่องวิธีการสอนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เอาจากเขามาด้วยนะฮะ วิธีการเนื้อหาถ้าจะยกตัวอย่างเผอิญเมื่อ กลางคืนวันอาทิตย์ผมเพิ่งจะได้ดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับผมไม่ได้เล่าเรื่องหนังนะผมเอาเรื่องของวิธีการสอนมา Pay it forward หนังนานแล้วฮะผมเพิ่งมีบุญได้ดูเมื่อคืนวันอาทิตย์นะฮะตัวเอกเป็นเด็กป.6 นะฮะ อีกคนหนึ่งคือเป็นครูวิชาแรกที่เปิดเทอมมาคือวิชาสังคมศึกษา นะฮะ สิ่งที่เขาสอน ลูกศิษย์ใน ชั่วโมงแรกที่เจอก็คือเขาบอกว่าสังคมศึกษาเนี่ยเป็นวิชาที่เกี่ยวกับโลกภายนอก อันนี้ก็เริ่มต่างกันแล้วนะฮะวิชาสังคมศึกษาคือสำหรับเมืองไทยคือวิชา socialization นั่นเองคือการพยายามที่จะแบบ จำกัดความคิดของเด็กให้รู้สึกว่าโลกเขามันต้องเป็นอย่างนี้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 นะอะไรเป็นมาอย่างไร แต่ในหนังเรื่องนี้บอกสอนว่าเป็นเรื่องของโลกภายนอกสังคมศึกษาเป็นเรื่องของโลกภายนอกนะแล้วถ้าเราอยากจะอยู่เฉยๆโดยไม่ไปยุ่งกับโลกภายนอก วันใดวันหนึ่งโลกมันก็ต้องมายุ่งกับคุณเอง นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องเรียนวิชานี้ นะฮะ เพราะฉะนั้น งานที่คุณครูคนนี้จะสอนเนี่ยนะฮะก็คือการให้ทำ paper เด็กป.6 ทำ paper นะฮะหัวข้อ paper คือว่าลองคิดซิว่า มี โลกข้างนอกเนี่ยเป็นมีอะไรที่ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลง และลงมือทำซะ ให้เขียนใน paper ส่งปลายเทอม นะฮะ เด็กก็จะคิดเป็นโครงการคิดอะไรขึ้นมานี่ที่ผมคิดว่า วิธีการสอนอย่างนี้คือการสอนให้เขารู้จักคิดรู้จักเขียน การเริ่มคิดเขาต้องเริ่มไปอ่านเริ่มไปหา นะฮะโอเคในแง่นี้การอ่านเป็นทักษะจริงนะฮะที่นำไปสู่ การพยายามทำงานให้แล้วเสร็จแต่ในกระบวนการอ่านในกระบวนการคิดในที่สุดมาเขียนโครงงานจนกระทั่งมาถึงการนำเสนอเนี่ย มันคือ ผลรวมทั้งหมดของ ชีวิต ที่เขาเผชิญอยู่กับ สังคม ผมว่าการอ่านจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าหากว่ามันแยกเรื่องทางวัฒนธรรมออกแยกเรื่องมิติทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับเขา ออกไปเราจะส่งเสริมการอ่านในเด็ก เล็กเด็กโตหรือแม้